นี่ไง นี่ไง ไหนว่าไม่ล้มสถาบัน นี่ไง นี่คือขบวนการบ่อนแซะแกะก่อน ใช่ไหม อ่า นะครับ ที่บอกว่า อ่า พวกด้อมส้มรักสถาบันเนี่ย เนี่ยดูไว้ เนี่ยดูไว้ นะ อาจารย์ดังแห่งมหาลัยดังแห่งหนึ่งฮะ โพสต์บอกว่าสีม่วงคืออากาศเป็นพิษ นี่ไง ต้องเขาเรียกพฤติกรรมแบบนี้เขาเรียกว่าพฤติกรรม อ่า แซะแกะก่อน คนอื่นเนี่ยนะเขาโพสต์นะครับ มีแต่รักพระเทพ รักพระเทพ รักพระเทพ สีม่วงนะเขาติดริบบิ้นสีม่วง เขาใส่เสื้อสีม่วงกันเต็มไปหมด นะเขาเดินขบวนกันเนี่ยสีม่วง สีม่วง แต่พวกนี้คือบ่อนแซะแกะก่อนไง นะบางเพจถึงขั้นบอกไม่มีสมมุติเทพมีแต่คนเท่ากันนี่เป็นไง เออ นะครับ นะไอ้พวกด้อมส้มนะ ที่บอกว่ารักสถาบันเนี่ยมึงช่วยดูหน่อยมึงช่วยแหกตาดูหน่อยทุกวันนี้มึงยังแซะสถาบันไม่เลิก มึงจะมารักสถาบันอะไรพวกมึงเนี่ยอาจารย์ดังเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเป็นอาจารย์ได้ยังไง นะมหาลัยดังแถวรังสิตอะนะครับเออ ก็ไม่รู้ว่าเป็นอาจารย์อยู่ได้ยังไงก็ไม่ต้องแปลกใจหรอกถ้าเด็กนักศึกษาเนี่ยนะจะไปเลือกพรรคส้มเพราะว่ามันมีอาจารย์แบบนี้ รัฐบาลก็ปล่อยให้มันมีอาจารย์แบบนี้เต็ม ทุกมหาลัยนะครับอย่าว่าแต่อาจารย์มหาลัยนี่เลยโอ้ยตอนนี้มันลามไปทั่วประเทศแล้วตอนนี้ มหาลัยสารคามมหาลัยเชียงใหม่มหาลัยขอนแก่นนะมันมีเต็มไปหมด นะครับ ก็คือไอ้มาไอ้อาจารย์ที่มันไปลงชื่อไอ้นั่นแหละนะ เออ เนี่ย รัฐบาลปล่อยปละเลยนะครับ นะขนาดอาจารย์ยังเป็นไอ้พวกด้อมส้มยังเป็นพวกล้มล้างนะคิดดูสิ เออ ก็มันก็จะผลิต แล้วใครที่ไปเป็นลูกศิษย์มันมันก็จะเป็นพวกล้มล้างเหมือนกันหมด นะครับก็ลองคิดดูเอาว่านะ นักเรียนนักศึกษาเนี่ยจะเป็นพวกล้มล้างกันขนาดไหนแล้วตอนเนี้ย เออก็เพราะว่ามันมีแหล่งบ่มเพาะอย่างนี้ไง ก็เพราะว่ามันมีอาจารย์แบบนี้ไง นะ อาจารย์ที่อยากจะล้มล้างอาจารย์ที่แซะสถาบันอยู่อย่างนี้ไง นะครับ อืม นะก็ปล่อยให้มันเป็นตามเวรตามกรรมกันแล้วกันนะเออในเมื่อรัฐบาลเขายังไม่ทำอะไรเราจะไปสนใจอะไรเหรอใช่ไหม เออก็ปล่อยให้มันแซะไปมึงอยากจะแซะอะไรมึงก็แซะไป นะครับเออให้มันเผยธาตุแท้ของของมันออกมานะอากาศเป็นพิษอะไร นะ เออต้องมาต้องมาด้อยค่าเขาต้องมาหาว่าเขา นะพอเขามาใส่สีม่วงก็หาว่าอุ้ยจะมาใส่สีม่วงได้ยังไงไม่ใช่วันเกิดพระเทพซะหน่อยแบบนี้เนี่ยเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อ หากินกับพระเทพหากินกับอะไรหรือเปล่านี่เป็นไงความคิดกับไอ้พวกด้อมส้ม เขาก็อุตส่าห์ออกมาแสดงความรักสถาบันไอ้พวกด้อมส้มก็ยังจะมาแซะมาแกะมาก่อนนี่แหละคือขบวนการล้มเจ้ามันไม่ได้ทำคนเดียวไงมันทำเป็นขบวนการ ศาลเขาก็บอกอยู่ไอ้พวกนี้มันทำเป็นขบวนการมีทั้งเด็กมหาลัยมีทั้งอาจารย์นะมีทั้งอะไรต่างๆเนี่ยคอยแซะแกะก่อนอยู่อย่างเงี้ย นะครับ แล้วฝากถึงไอ้พวกด้อมส้มด้วยมึงยังจะยังจะมาเป็นด้อมส้มเหรือมึงควรจะเลิกเป็นด้อมส้มได้แล้วไม่ใช่ว่าเป็นด้อมส้มแต่ว่ารักสถาบันอย่างเงี้ยมันไม่จริงอ่ะมันมันเนี่ยมึงดูสินะมึงเป็นด้อมส้มคือมึงก็ต้องเป็นพวกล้มล้างด้วยมึงอย่ามาเป็น พวกกระแดะ เออต้องใช้คำว่าใช้คำว่ากันเนี้ยกระแดะ นะอยากเป็นด้อมส้มแต่ว่าก็รักสถาบันนี่คือกระแดะ นะครับ <laughs> นะเออเป็นพวกกระแดะอืมเป็นพวกดัดจริตนะ เออ พวกด้อมส้มคือพวกล้มล้างนะครับ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ